เอาเดินเครื่องแล้วครับ เต็มระบบแล้ว ต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินพบัณฑิต เครื่องสูบน้ำตัวเก่งฮะเจ้าคุณปู่ ออกยัง โอ้ สูบโคลนนะสูบโคลน เอาสูบซิ่งออกครับ ประจำการด้วย สูบคุณปู่ของเรา เห็นแก่ๆแต่อย่างนี้ยังใช้งานได้ดีนะ โอ้ จะหมดน้ำแล้ว เดี๋ยววันนี้แหละครับ ในทีมจะเอา สักคันนี่แหละ ลงไปเปิดทางน้ำ ลองดูมันจะเป็นบูมยาวหรือว่าบูมสั้น แต่ที่แน่คือโคมาสุแน่นอน ถ้าไม่เปิดนี่น้ำไม่ไหลฮะ ต้องเอาให้แห้งเลย อ่ะลองติดตามกันครับว่าปลาจะเยอะขนาดไหน ลงแหไปแล้วเก็บบัตรไปแล้วครับแต่ว่าเอาไม่ได้ ยังรออยู่ รอเซียนปลา เซียนแห คนสูบน้ำนี่ มีสิทธิ์กินปลาไหม มีนะเต็มๆเหมือนกัน5-6 วันแล้วครับสูบน้ำเนี่ย รอติดตามนะฮะ น่าจะเอาคันนี้ละลง แหมถ้าจะลงนี่ น่าจะมันเลย เอา เราเจอกันในคลิปหน้าครับผู้ชมลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย